จริงๆแล้วเครื่องสำอางหลายๆอย่างก็เก็บในตู้เย็นได้นะไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวหรือว่าลิปเลิฟเนี่ยถ้าแบบร้อนมากๆถามว่าเราพอจะไว้ได้ไหมไว้ได้นะถ้าเรามั่นใจว่าตู้เย็นเราไม่ได้เย็นมากเกินไปแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่ควรแน่ๆเลยก็คือเครื่องสำอางเนื้อฝุ่นนึกถึงพวกปัดแก้มอะปัดแก้มเนื้อฝุ่นอย่างเงี้ยทาตาอย่างเงี้ยค่ะบางคนเอาปัดแก้มทาตาไปใส่ตู้เย็นทีนี้พวกเนี้ยเขาจะมีพวกมอยเจอไรเซอร์เบาๆใส่เพื่อให้มันเกิดการยึดจับกับผิว แต่มันอยู่ในภาพเนื้อในสภาพของความเป็นฝุ่นด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลามันเข้าตู้เย็นอะ ตัวที่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาใส่ไว้อะค่ะมันจะจับตัวเข้ามาหากันแต่ทำให้เครื่องสำอางไอตัวเนี้ย blush on ปัดแก้มทาตาทั้งหลายเนี่ยค่ะ มันจะจับตัวกันเป็นก้อนหลังจากท่านเอาไปไว้ในตู้เย็น แต่อาจารย์เคยเอาไว้ รอดอยู่เอาไว้ที่ไหนช่องผัก ช่องผักเป็นช่องที่แบบพูดง่ายๆว่าไม่ได้เย็นจัดเท่ากับช่องอื่นถูกไหมแต่ว่าไม่ได้แนะนำนะตอนนั้นอะอาจารย์อะคือเหมือนกับแบบ ชอบแป้งไงชอบแป้งของฟีโอน่าเนี่ยแล้วเสร็จแล้วตอนนั้นอะเราก็จะแบบเหมือนจะเลิกผลิตอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้ใช้เองอาจารย์ก็เอาเก็บไว้ช่องผักอะค่ะ แต่เป็นตู้เย็นที่อาจารย์ทำไว้สำหรับใส่เครื่องสำอางเนาะอาจารย์ก็เก็บไว้ช่องผักอันนั้นอะอยู่ได้เพราะว่าความเย็นแบบเย็นเบาๆอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าทั่วๆไปบ้านคนทั่วๆไปแนะนำว่าอย่าเสี่ยงถ้าเก็บพวก เครื่องสำอางที่เนื้อเป็นฝุ่นๆนะเอาไว้นะคะมันจะเป็นก้อนโดยเฉพาะพวกเมคอัพต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อครีมเนี่ย พอได้แต่อย่าไปใช้ชั้นใต้ช่อง freeze นะคะ อุณหภูมิในตู้เย็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ8องศา10องศาอันเนี้ยประมาณเนี้ยแต่บางตู้เย็นเนี่ยมันจะประมาณสักต่ำกว่า15แต่ไม่ถึง10ก็มีเพราะมันขึ้นอยู่กับรุ่นกับรูปแบบนะหรือมันขึ้นอยู่กับไอ้คุณเร่งความเย็นประมาณไหนดังนั้นถ้าเราเอาเครื่องสำอางไปใส่อ่ะคุณจะไปแบบให้มันเย็นเจี๊ยบนะบอกก่อนนะ คนบางบ้านนะเขาถึงได้มีการแยกกันนะคะว่าแบบตู้นี้อาหารตู้นี้เป็นยาและเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะเซตความเย็นคนละแบบกันมันไม่ได้เซตความเย็นที่เท่าๆกันนะอันนี้ก็เป็นความ อยากจะสร้างความเข้าใจขึ้นมาแบบหนึ่งเพราะว่ายังไงเราก็แบบคนเมืองไทยไงเมืองร้อนเวลาเรากลัวของเสียเราก็จะยัดเข้าตู้เย็นทีนี้เรามีความเข้าใจเรื่องอุณหภูมิในตู้เย็นกับอุณหภูมิในการจัดเก็บเครื่องสำอางประมาณไหน ส่วนเครื่องสำอางสไตล์แบบประมาณสำหรับผิวคนไทยอ่ะ อาจารย์บอกว่าเครื่องสำอางที่ทำสำหรับผิวคนไทยเนาะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาก็ทำสำหรับในประเทศไทยใช้ดังนั้นอุณหภูมิจะทนได้ถึง40องศาค่ะเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะถ้าช่วงอุณหภูมิร้อนจริงๆเราก็ค่อยจัดการกันแต่ว่าถ้าไม่ได้แบบสัก30องศา30กว่ายังอยู่นะไม่ต้องกังวลเยอะแต่ถ้าลืมไว้ในรถยนต์อันนี้บอกได้เลยจบจริงเพราะบางทีพุ่งไปเป็น50องศาเลยนะคะก็ ให้ระวัง